Let's go Let's go Let's go จับดีๆนะ พามาผมเดินลงเลย อ่ะเดินเข้านี่ก็ได้ วนไม่ต้องลงข้างล่างก็ได้ เดินเล่นในป่าแล้ว มันต้องลุยน้ำตัวเองมันจะลุยน้ำ มันจะอยากเดินลุยน้ำเนี่ย
ซื้อดูนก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  นกเราวิ่งนก
นี่ก็เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าช่วงเวลาคุณภาพ
นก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 วิ่งวิ่ง
ช่วงเวลาคุณภาพของครอบครัวครับ นี่ก็คือให้ความสุข กับ บุตรหลานของท่าน
ไปเดี๋ยวไปเอานกตัวใหม่มีนกตัวใหม่
ปล่อยปล่อยปล่อยมันวิ่งปล่อยมันวิ่งไปจับเลย
มันจะคู่
ไม่เป็นไรหรอกให้มันล้มมันต้องล้มบ้างแหละ
บะ
เสือจับเลยวิ่งไปจับสิ ไม่แหละ ช่วงเวลาคุณภาพครับเราต้องมีให้กับลูก บ้างนะครับ แน่ เหมือนเดินอยู่บน ภูกระดึงเลยฮะสวนหลังบ้านตรงนี้
นี่คือสวนหลังบ้าน
สวนหลังบ้าน ก็พอดีก็ มีปลูกต้นไม้ต้นบอนไซไว้ดูเล่นนะครับพอดีสวนที่บ้านผมก็ มีสระน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้เอาไว้
นี่ไงสระว่ายน้ำ
เลี้ยงปลา ตรงนั้นก็เอาไว้เลี้ยงพวกสัตว์น้ำสัตว์ปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงปลาวาฬปลาฉลาม นี่ฮะ พื้นที่เอาไว้ให้ลูกวิ่งเล่นนะครับก็มี พอประมาณนะฮะพอมีเล็กน้อย ก็แบ่งให้คนอื่นได้มาเดินเล่นบ้างเล็กน้อยนะฮะไม่ได้ โอ้อวดร่ำรวยอะไรมากมาย เออสวยสวย นี่นี่ ผมมีเวลาคุณภาพของผมผมก็รู้สึก ได้นะครับว่าผมมันมีความสุขมากเลยนะ เย้ใช่ผมรู้สึกได้เลยว่า นี่แหละที่ผมต้องการ
เอาหมา
ผมต้องการจากพ่อจากแม่ไม่ได้ต้องการเงินนะผมต้องการเวลา โอ้ เสียงสวยไว้ตรงนี้ ซื้อมาทางนี้เลย ทำบันไดเล่นตรงนี้ด้วย พอถ่ายเอาไว้ลง YouTube ให้นะ แล้วก็ไปดูกลับไปนั่งดูยาวๆ เวลาไม่มีอะไรดูก็ดูอันนี้แหละ เปิดดูมันก็ชอบดูเด้ สวยจริงๆน้องอ้วนตรงนี้ สวยมากเลย ยืนเล่นกับลูกสิ
ลงเหรอ
ลงเลย
ยังไง ได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้สิ ผมเก่งอยู่แล้ว ปล่อยไม่ต้องช่วย ให้มันล้มเลย
โอ้ยน้ำจะถลายลูก ได้ไหม
เด็ก
ได้ไหม
บาย
เอ๊ะ
เหม็นว่ะ เหม็นแล้ววะ
มา
เหม็นปลาเน่า
มาลงมา มาลงมา อามาจับ <laughs> ต้องการจับ ว้าย
เหม็นปลาเน่า สนามหญ้าหน้าบ้านของผมนี่ไงปลาเน่านี่ไง
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาซักเกอร์ เอาจับลูกไว้ปลาซักเกอร์เน่าไปไปเดี๋ยวมันจะไปเหม็น
มันก็เกยตื้นขึ้นมาได้วะ
มันน้ำมันเยอะไงมันน้ำมันลงแล้ว
เอาอะไรเจอ
วันนี้เราก็ มีเวลาคุณภาพ กับลูก วันละนิดละหน่อยนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมง ทำกิจกรรมพ่อแม่ลูกร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำไปเยอะๆตรงนู้น
ออกกำลังกาย
อุ้ยอะไรนี่ซื้อ ซื้อดูนี่ซื้ออู้
ตัวอะไรอ่ะ
อู้ อู้
Butterfly
ว้าว
ไหนหันนะ สวยไหมครับ นี่ฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเตรียมเอาไว้ เป็นโครงการ surfboard มันก็จะมีเล่น surfboard กัน เจ็ตสกีมาจอดแล้วก็สั่งเรือยอชต์มา เรือยอชต์สามลำ
โอ้
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเอา ฮัลโหล เห็นแน่ นี่คือ
นี่สวยพระอาทิตย์กำลังตกดิน
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เย้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
กางเกงลูกจะหลุด กางเกงลูกหลุดแล้วดึงขึ้นนะ
ใส่กางเกงให้มันดูดีหน่อยรู้ไหม เสื้อต้องเข้าในกางเกง นี่เลย นี่เลย นี่ฉันตรงนี้ เร็ว ปีนตรงนี้ เร็วเร็วต้นไม้สวยงาม พ่อปลูกไว้เองลูก แสงกำลังเข้าดีเลย กำลังชัดกำลังชัด ต้นพวกนี้ก็ปลูกเอาไว้มีคนมาขอซื้อ บางต้นหลักล้านไม่ขาย ก็ มัน คุณค่าทางใจมันแบบประเมินไม่ได้จริงๆหลักล้านอย่างต้นนี้
หลักล้านไม่ขาย
ต้นนี้นี่ ปีปีก่อน มีคนมาขอซื้อ นี่ฮะ ปีที่แล้วมีคนมาขอซื้อ ผมบอกขายไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าปีนี้เหรอ รีบมาเลย
ขาย
ร้อนเงินร้อนเงิน สวยไหมลูก สวยเห็นไหม ขายไหมไม่ขาย
เอากล้องมาถ่ายอะสวย
เชื่อ เออเอากล้องมาถ่ายด้วย ถ่ายดิ
ไม่สวยมากเลย
ซื้อมองกล้องแน่มองกล้องแม่หน่อย
เฮ้ย
เย่
เฮ้ย
เย่
เฮ้ย ได้จี บู
โอ้จู ถ่ายไหมถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายไหมอุ้มลูกไป โอ้ยอ้วนจังเลย
ไม่เอาไม่ถ่ายหรอกอ้วน
เออปีหน้ามันอ้วนกว่านี้ ปีนี้อ้วนน้อยแล้วไปไปอุ้มอุ้มอุ้ม ยอมรับความจริงแล้วก็จะได้มีความสุข
เอ้า
โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> วิดีโอวิดีโอไปแล้วครับตอนนี้แม่กับลูกทะเลาะกันแล้วครับ ลูกไม่อยากโดนแม่อุ้มฮะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ซื้อเร็วเร็วเร็ว
ไปเดินกลับบ้านดีกว่า
โอ้ยกล้องไอโฟนมันสวยจริงๆเลยนะนี่ สวยสวยมุมนี้สวยจังเลย
สวยไหม
สวยสวย
อ้อมไปทางเดิมไหม
เดี๋ยวพาเดินออกตรงนั้นก็จบแล้ว
ไม่นะมันมีหมา
ไปพาไปตรงนั้นไปถ่ายใหม่ไปถ่ายตรงต้นบอนไซใหม่
ไป
แสงกำลังเข้าสวย มาแล้วมาแล้วติดกลับแล้ว
เวียนหัวแล้วเนี่ย ไปเดินกลับ ไปเจอ มานะ
ไอ้นักว่าถ่ายนะถ่ายโกโปร
เอาไปเอาอะไรนั่น
นักสำรวจ นักสำรวจ นี่คือใบไม้มาทิ้งตรงนี้นะครับเพราะว่าใบไม้ที่หล่นลงมานี่บางทีมันก็ทำให้รกนะครับทำให้รกแล้วก็อาจจะมีงูมีอะไรแล้วก็รวมกันเพราะไปทิ้งก็ลำบากก็มารวมไว้เป็นปุ๋ย ฮะ นี่ตรงนี้สวยนะวันตามมาตามมาตามมา ครับ ผมมาทำอะไรครับวันนี้ เซอร์แนะนำหน่อยแล้ว เออ โอ้โหนี่มันมุมนี้มันได้เลยเนี่ย มุมหากินเลยนะมุมนี้